โครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ การบริหารงานราชการแผ่นดินภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกำหนดแนวนโยบายในการปฏิรูปและบริหารประเทศที่สำคัญรวม สิบเอ็ด ด้าน เพื่อขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมของประเทศ แนวนโยบายที่สำคัญด้านหนึ่งคือ การลดความเหลื่อมล้ำของสังคม การสร้างโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงบริการของรัฐ กระทรวงการคลังในฐานะหน่วยงานในกำกับของรัฐบาล จึงได้เสนอกรอบแนวคิดโครงการบ้านประชารัฐต่อคณะรัฐมนตรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ สร้างสังคมที่เข้มแข็ง โดยเฉพาะการให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองอย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กลไกประชารัฐ ที่มุ่งเน้นให้เกิดความร่วมมือและเชื่อมโยงระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน กรมธนารักษ์เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการบริหารจัดการที่ดินราชพัสดุ และมีบทบาทในการนำที่ดินราชพัสดุมาสนับสนุน และรองรับโครงการสำคัญของรัฐบาล จึงมีความมุ่งมั่นที่จะนำที่ดินราชพัสดุมาขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจควบคู่กับการแก้ไขปัญหาสังคม และความยากจนเชิงบูรณาการ เพื่อให้สอดรับกับนโยบายโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ จึงได้สำรวจที่ดินราชพัสดุเพื่อนำมาสนับสนุนโครงการภายใต้ชื่อโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ โดยได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ธนารักษ์ประชารัฐนะครับ อันนี้อาศัยที่ของธนารักษ์ที่ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ เอาให้เอกชนเนี่ยมาร่วมสร้างบนที่นะครับ แล้วก็ เอามาให้ ประชาชนใช้นะครับ โครงการนี้ก็จะเริ่มสร้างขึ้นมา โดยกำหนดคุณสมบัติว่าบ้านที่สร้างนะครับ หรือว่าคอนโดที่สร้างเสร็จเนี่ย จะต้อง เอ่อไม่เกินหนึ่งล้านบาท
โครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ และประชาชนที่ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยมาก่อน ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองบนที่ดินราชพัสดุในราคาไม่เกิน หนึ่งล้านบาท และให้เจ้าหน้าที่ของรัฐได้มีที่อยู่อาศัยเป็นการชั่วคราว ตลอดจนให้ผู้ที่ต้องการซ่อมแซมหรือต่อเติมที่อยู่อาศัยบนที่ดินราชพัสดุ สามารถขอสินเชื่อเพื่อซ่อมแซมหรือต่อเติมที่อยู่อาศัยได้ในวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารออมสินสนับสนุนสินเชื่อเงื่อนไขผ่อนปรนทั้งสินเชื่อเพื่อพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยและสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกรมธนารักษ์ได้มีคำสั่งที่ หนึ่งห้าห้าทับสองห้าห้าเก้า สั่งณวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดแนวทางการดำเนินโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและให้คณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณากำหนดขอบเขตและเงื่อนไขในการประกวดแบบโครงการคัดเลือกโครงการที่มีความเหมาะสมกำกับดูแลแผนงานโครงการและพิจารณากำหนดคุณสมบัติและเงื่อนไขของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ กรอบแนวทางการดำเนินโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐมีสองลักษณะคือการปลูกสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ และกรณีการซ่อมแซมและหรือต่อเติมที่อยู่อาศัยบนที่ดินราชพัสดุ การปลูกสร้างที่อยู่อาศัยใหม่มีสองรูปแบบคือโครงการเช่าระยะสั้นและโครงการเช่าระยะยาว โครงการเช่าระยะสั้นเป็นโครงการที่ให้ผู้ประกอบการลงทุนก่อสร้างอาคารชุดพักอาศัยเพื่อจัดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเช่าพักอาศัยเป็นรายเดือนค่าเช่าไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาทโดยผู้มีสิทธิ์ขอเช่าจะต้องมีรายได้ไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อเดือนในวันที่ยื่นขอรับสิทธิ์สามารถพักอาศัยได้เป็นเวลา ห้า ปีเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงรุ่นผู้อาศัยโดยเปิดโอกาสให้ผู้มีสิทธิ์รุ่นใหม่ได้เข้ามาอยู่อาศัยแทน สำหรับโครงการเช่าระยะยาว เป็นโครงการที่ให้ผู้ประกอบการลงทุนก่อสร้างที่อยู่อาศัยเช่นบ้านแถวบ้านเดี่ยวอาคารชุดพักอาศัยเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนที่ยังไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองโดยมีที่อยู่อาศัยเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองและมีสิทธิ์ในการเช่าที่ดินราชพัสดุเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี กรณีการซ่อมแซมและหรือต่อเติมที่อยู่อาศัยบนที่ดินราชพัสดุเป็นการให้สินเชื่อเพื่อไปดำเนินการซ่อมแซมและหรือต่อเติมที่อยู่อาศัยบนที่ดินราชพัสดุวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อหน่วยซึ่งกรมธนารักษ์จะเป็นผู้รับรองสิทธิ์เพื่อให้การดำเนินโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐสามารถดำเนินการได้ในทันทีจึงได้กำหนดโครงการนำร่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บนที่ดินราชพัสดุจำนวน หก แปลงดังนี้ แปลงที่หนึ่งที่ดินราชพัสดุแปลงกทห้าศูนย์ห้าศูนย์แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร เนื้อที่ประมาณ สามไร่สิบตารางวาเป็นโครงการพักอาศัยระยะสั้นเพื่อจัดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเช่าพักอาศัยเป็นรายเดือน แปลงที่สองเป็นที่ดินราชพัสดุแปลงกทสองหกหนึ่งห้าแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครเนื้อที่ประมาณ สองไร่หนึ่งงาน สี่สิบแปด ตารางวาเป็นโครงการพักอาศัยระยะสั้นเพื่อจัดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเช่าพักอาศัยเป็นรายเดือน แปลงที่สามที่ดินราชพัสดุแปลงชมสามสิบห้าและชมหนึ่ง หกเก้าแปด ตำบลช้างคลาน อำเภอเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ประมาณ เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบสาม ตารางวา เป็นโครงการเช่าระยะยาว สำหรับเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ เนื่องจากมีข้อกำหนดด้านกฎหมายผังเมือง ซึ่งมีกำหนดผังเมืองสีน้ำเงิน ประเภท สาธารณูปโภค สาธารณูปการ และสถาบันราชการ แปลงที่สี่ ที่ดินราชพัสดุ แปลงอชรสามหนึ่ง ตำบลศรีค้ำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่ เป็นโครงการเช่าระยะยาว สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน โดยมีราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทต่อหน่วย แปลงที่ห้า ที่ดินราชพัสดุ แปลงพบสองหกศูนย์ ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ไร่ สาม งาน เก้าสิบห้า ตารางวา เป็นโครงการเช่าระยะยาว สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน โดยมีราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทต่อหน่วย แปลงที่หก ที่ดินราชพัสดุ แปลงพบสองหกหนึ่ง ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่ เป็นโครงการเช่าระยะยาว สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน โดยมีราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทต่อหน่วย การสนับสนุนภายใต้กรอบแนวคิดประชารัฐ ภาครัฐโดยกรมธนารักษ์ผ่อนปรนอัตราค่าเช่า ค่าธรรมเนียม และเงื่อนไขต่างๆ โดยจะขยายผลการดำเนินโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐที่ดินราชพัสดุที่มีความพร้อมต่อไป ภาคเอกชน ผู้พัฒนาโครงการจะเป็นผู้รับภาระค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนการเช่าอาคารชุดพักอาศัย ค่าธรรมเนียมจดทะเบียนการเช่าที่ดินราชพัสดุ และค่าธรรมเนียมจดทะเบียนการจำนอง กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์คาดว่าการดำเนินโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐจะเพิ่มโอกาสให้เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนสามารถมีที่อยู่อาศัยเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง มีการดำเนินการซ่อมแซมและหรือต่อเติมที่อยู่อาศัยบนที่ดินราชพัสดุ เพิ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์ กระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมที่มีความเชื่อมโยงกับธุรกิจอื่นๆ ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรในระบบเศรษฐกิจจากที่ดินราชพัสดุที่ยังไม่มีการใช้ประโยชน์และเพิ่มมูลค่าที่ดินราชพัสดุ โครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ เป็นความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในสังคม ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมเป็นภาคีในการพัฒนา ประสานพลังทุกส่วนของประชากับทุกส่วนของรัฐ เพื่อพัฒนาสังคมทุกระดับ ดังคติพจน์ ประสานพลังทุกส่วน เพื่อมวลประชา มุ่งพัฒนาสังคม